แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอ เทียบฟอร์มช็อตต่อช็อตพร้อมทั้งวิเคราะห์เกมการชกนะครับคู่มวยระหว่างตะวันฉาย PK แสนชัยครับจะป้องกันแชมป์โลกไฟต์แรกนะครับกับจาเมลยูซุพอฟนักชกลูกครึ่งตุรกีครับมาเทียบสัดส่วนอายุครับตะวันฉาย 23 ปีนะครับอ่อนกว่าหนุ่มกว่าถึง 15 ปีครับจาเมล 38 แล้วส่วนสูงตะวันฉาย 180 ครับจาเมล 176 ไฟต์ที่ชกมาตะวันฉาย 161 ไฟต์ครับจาเมล 63 ชนะมา 128 ครับจาเมลชนะมา 54 การปิดเกมแบบน็อกเอาท์ใน ONE Championship นะครับตะวันฉาย 80%นะครับก็ชนะ 4 นะครับเป็นการชนะน็อกถึง 3 ครั้ง ส่วนจาเมล 33%ครับชนะมา 3 ชนะน็อกมา 1 ครับแต่ทุกไฟต์ที่ชนะมามีนับให้เห็นนะครับ ก็ชกใน ONE 3 ครั้งครับชนะ 3 ครั้งรวดเลยครับจาเมล สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มีเวลาไปหน้าตู้หน้าเวที แอดไลน์ไปที่ PK24 ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยกที่ดีที่สุดชั่วโมงนี้ครับ และกีฬาอื่นๆครบเครื่องครบวงจรนะครับได้ที่นี่ที่เดียว อย่าลืมนะครับแอดไลน์ไปที่ PK24 และบอกว่าแสนเชิง 2 หมัดแนะนำมานะครับมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกหาเลือกชมกันครับ สมัครฟรีขั้นต่ำ10 บาทเท่านั้นนะครับ ก็มีนับให้เห็นทุกไฟต์ครับมาดูไฟต์แรกครับ ไฟต์นี้เป็นไฟต์เปิดตัวของจาเมลครับต้องเจอของแข็งอย่างยอดแสนไกลครับ back kick ไปเตะซ้ายไปครับหมัดซ้ายร่วงเลยครับแล้วก็หมัดอัปเปอร์คัตมาแย็บไปต่อยซ้ายตรงไปครับ ก็น็อกยอดแสนไกลแบบช็อกโลกเลยนะครับเพิ่งเปิดตัวมาแทนด้วยครับรู้ตัวเพียง 10 วัน แต่สามารถน็อกยอดแสนไกลผู้ไม่เคยแพ้น็อกใครมา 10 ปีครับตัวโดนหมัดซ้ายไป ไฟต์ที่ 2 ครับของจาเมลจะเจอกับแซมมี่ซาน่าครับผู้ชนะยอดแสนไกลมาหมัดซ้ายตรงครับ ยิงไปเรียบร้อยเลยครับโดนนับนะครับแซมมี่ซาน่าหมัดหนักครับจาเมล เป็นลูกครึ่งตุรกี รัสเซียนะครับ ยูซุพอฟครับจาเมลยูซุพอฟมาซ้ายทิ่มไป ต่อยตัดลำตัวไปครับจาเมลมาซ้ายตัดลำตัว บวกหมัดไม่โดนครับ เป็นนักมวยไทยผสมคิกบ็อกซิ่งนะครับชกมาทั้งสองอย่างคู่กันเลยครับจาเมลคนนี้ ถึงอายุจะเยอะไปนะครับแต่พลังหมัดที่ใช้ได้ครับจาเมล ขยับเบียดเข้าไปมาซ้ายถีบยันไว้ครับ ซาน่านี่เคยชนะยอดแสนไกลใน ONE Championship มาครับ วันนั้นเล่นแทงยอดแสนไกลซะ เละเลยครับซาน่าคนนี้เบียดเข้าไปครับ จาเมลมาซ้ายไป เตะขาไปครับ ยับไปตัดลำตัวไปจาเมล แต่อุ้ยโดนเตะสูงครับดึงไม่พ้นจาเมลตัดลำตัวไป เตะขาไปครับปีนี้ 38 ย่าง 39 แล้วครับจาเมลคนนี้ เดิมทีนะครับ ONE Championship วางแผนไว้ให้ชิงแชมป์กับเพชรมรกตครับ ต้องถอนไปครับถึง 2 ครั้งเนื่องจากพิษโควิดนะครับและการบาดเจ็บของร่างกาย หมัดซ้ายไปครับ หมัดมาไม่โดนครับ สายตาดีนะครับ จาเมลคนนี้ ยิง 1-2 ไปจาเมล ยับไป ก็เคยวางไฟอีกไฟหนึ่งครับ ให้ชกกับมารัตกิกอเลียน แต่ก็ต้องถอนไปครับ เนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บนะครับ โดยวัยย่างเข้า 40 แล้วครับ3 38 ย่าง 39 ครับ ดูครับหมัดไปจาเมลเตะขวาขึ้นมาแซมมี่ ดูภาพช้ายับทิ่มไปแล้วก็ซ้ายตรงนะครับ ยับคำไปครับ ใช้ยับขวาค้ำครับ ดูครับดึงหลบหมัดปุ๊บยับขวาค้ำหลอกนะครับ แล้วก็ซ้ายตรงทิ่มเข้าไปคางครับ เรียบร้อยเลยนะครับ พลังหมัดของจาเมลนี่ไปประมาทไม่ได้นะครับ ตัวทิ่มเปี้ยงเข้าไปครับ ล้มทั้งยืนนะครับแซมมี่ ก็ชกในวัน2ครั้งก็ชนะ2ครั้งติดครับจาเมลคนนี้ ดูอีกมุมหนึ่งครับ หุกซ้ายไปหุกขวา ยับไปครับ ดูครับบวกหมัดขวาไปดึงมาครับ
And really tried to bring the match
ยับขวาไปครับ เจอเข่าบวกกับหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายไม่โดนครับจาเมล ก็ชนะคะแนนแซมมี่ไปอีกรอบนึงครับจาเมลคนนี้ ไฟถัดมาครับต้องเจอกับโจณัฐวุฒินะครับ ไฟนี้เป็นไฟล่าสุดของจาเมลเลยครับ ในวัย 38 ย่าง 39 ครับ เตะไปครับจาเมลเตะซ้ายไป โจณัฐวุฒิจากไทยเรานะครับมาซ้ายไปครับ ถีบยันไว้ ถีบยันไว้ครับจาเมลยับไป เตะซ้ายไปครับจาเมลโดนเข่าครับมาซ้ายขึ้นไป ตัดลำตัวมาครับจาเมลเตะขาไปครับ ถีบยันไว้ครับจาเมล ถีบยันตาดีมากครับจาเมลไม่โดนครับ มาดูกันต่อครับถีบยันไว้ตัดลำตัวไปจาเมล ถีบยันไว้ครับ หมัดคืนมาครับโจ เบียดเข้าไปครับศอกไม่โดนโจเจอฮุกขวาของจาเมล ลูกนี้โดนตีท้ายครัวครับหมัด 1-2 ไปจาเมล เบียดเข้ามาครับโจ โจก็โดนหมัดโอนไปเอ็นมานะครับตัดลำตัวไปฮุกไฟนี้เป็นไฟที่ 3 นะครับ แล้วมาดูทางฝั่งตะวันฉายของเราบ้างครับ ไฟนี้เป็นไฟที่ 2 ถีบกระเด็นออกไป ถีบกระเด็นไปครับ ลูกถีบนี่ กระเด็นทุกคนนะครับ ใครโดนมา ผ่าอากาศไป ไฟนี้เป็นไฟที่ 2 ครับ จากไฟล่าสุดครับ ตะวันฉายจะพบกับนิคลาสลาเส้นนะครับ เป็นการปล่อยเวทไฟแรกของตะวันฉายครับ นิคลาสลาเส้นนี่สูงครับ สูงถึง 6 ฟุตนะครับ มาดูกันครับ หมัดซ้ายไป แข้งซ้ายไปตะวันฉาย หมัดฮุกขวาไป หมัดซ้ายตรงทิ่มไปครับ ก้นจำเบ้าเลยครับนิคลาส โดนนับ 8นะครับนิคลาสนี่เคยเจอกับบัวขาวนะครับ เพชรธนงก็เคยเจอมาแล้วครับผ่านมวยไทยดีๆ ดัง ๆ มาเยอะครับ แข้งซ้ายมาซ้ายครับ เตะสูงแล้วก็มาซ้ายครับ เตะขาไปตะวันฉาย เบียดเข้ามาครับเตะขาไปครับตะวันฉายแข้งซ้ายสูงครับหมัดไม่โดนเจอบวกฮุกขวาครับถีบกระเด็นออกไป สังเกตให้ดีๆนะครับจังหวะที่ตะวันฉายถอยจะมีแข้งดักตลอดครับนี่ครับแข้งซ้ายเต็มลำตัวแข้งซ้ายไป ถอยแข้งซ้ายครับหมัดซ้ายบวกไปแข้งซ้ายไป หมัดซ้ายครับ ดูครับคู่ต่อสู้เพียงพล้ำไม่ทำนะครับรอขึ้นมาตั้งหลักหมัดซ้ายขวาซ้ายระฆังช่วยชีวิตครับ ดูภาพช้าครับจังหวะโดนนับแรกหมัดฮุกขวาและซ้ายจิ้มเข้าการ์ดนะครับ จังหวะนี้เตะก้านคอแล้วดึงหลบแล้วบวกหมัดครับ จังหวะดึงหลบถอยหลบนี่มีแข้งซ้ายดักกับหมัดดักตลอดครับแข้งซ้ายไปแข้งซ้ายไปครับเนื้อถีบกระเด็นไปครับ ลูกถีบนี่ทรงพลังครับหมัดซ้ายตรง 1-2 ไปครับแข้งซ้ายไปยับไว้จังหวะถอยก็มียับครับหมัดซ้าย มาครบเครื่องจริงครับไฟนี้แข้งซ้ายไปถีบกระเด็นออกไปครับหมัดยับขวาไปครับเตะซ้ายไปเต็มลำตัวนะครับ หมัดซ้ายตรงหมัดซ้ายตรงครับฮุกขวาหลอกแล้วซ้ายตรงทิ่มฝ่ากาดครับเรียบร้อยเลยครับนิคาร์ดโดนหมัดลูกนี้ครับ ก็ไม่ไหวครับแพ้น็อกไปดูภาพช้าฮุกขวาและซ้ายตรงทิ่มไปครับขาชี้ฟ้าเลยนะครับ มาดูมุมนี้ครับหมัดขวาทิ่มซ้ายผ่าอากาศไปครับ เรียบร้อยครับดูครับหมัดฮุกขวาซ้ายทิ่มไปครับ ก็ไม่ไหวครับแต่ไฟนี้ครับเป็นไฟที่ผู้คนพูดถึงกันมากนะครับเป็นไฟชิงแชมป์ครับของตะวันฉายและเป็นการป้องกันแชมป์ของเพชรมรกตครับมาดูนะครับเตะขาไป ถีบไปครับเตะขาขึ้นมาถีบไปเตะขาไปครับไฟนี้ครับมีลูกถีบกับลูกเตะขานี่ออกได้จัดมากครับถีบยับไปตะวันฉายเตะขาขึ้นมาหมัดและเตะขาไปถีบไปครับ ลูกเตะขานี่ได้คะแนนเท่าเตะลำตัวเลยนะครับ นักมวยไทยที่ศึกษากฎกติกามานะครับจะเน้นเตะขาเป็นพิเศษครับเพราะว่าได้คะแนนง่ายครับและโอกาสติดบังน้อยครับไม่เหมือนเตะลำตัวพอคะแนนมันเท่ากันนะครับเตะขาเตะลำตัว ถีบไปครับถีบก็ได้คะแนนครับเนี่ยครับตุนคะแนนจากลูกถีบและลูกเตะขาครับ ดูจังหวะนี้ครับเตะไปโดนศอกของเพชรมรกตนะครับทำให้แข้งซ้ายเจ็บครับมาซ้ายแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายไปถีบกระเด็นไป เตะขาไปครับตะวันฉายถีบไปครับ เตะขาไปเตะขาไปครับ เดินเตะขาครับแข้งซ้ายมาจับได้ตัดล่าง มาซ้ายขวาครับยังไม่โดนครับ ยังไงจังหวะนี้พลิกเหลี่ยมไปเตะซ้ายไปครับ ดูครับเตะซ้ายไปครับที่ต้นขา ขวาหน้าก็มีครับตะวันฉายถีบกระเด็นไปครับ เตะขาไป เตะขาไปครับถีบไปดูครับลูกถีบกับลูกเตะขานี่ออกได้จัดมากครับเตะขาไปครับเกี่ยวมาโต้มาซ้ายครับแข้งซ้ายมาซ้ายแล้วหมัดมาครับยังไม่โดนครับเจอศอกนี่ครับมาซ้ายก่อนจากครับกระเด็นออกไปถีบกระเด็นไปตะวันฉายเตะขาไปครับเตะขาไป ถีบกระเด็นไปครับตะวันฉายตัดลำตัวไป เตะขาไปหมัดซ้ายขวาหมัดขวาซ้ายนะครับ ดูครับ ศอกไปครับอัปเปอร์คัต จังหวะนี้ ภาพช้านะครับ ถีบกระเด็นไปครับนี่ครับวางแข้งครับเกี่ยวแล้ววาง แล้วหมัดซ้ายครับเจอศอกเหมือนกัน สังเกตครับมวยฝีมือแข้งซ้ายครับยับไป แข้งซ้ายไปครับ เตะขาไป ถีบกระเด็นออกไปครับสังเกตนะครับมวยฝีมือที่ศึกษากฎกติกาแล้วมาชกรายการนี้ครับจะออกลูกเตะขาลูกถีบเยอะเป็นพิเศษนะครับ พอคะแนนนี่เท่ากันหมดครับ จะต่อยเข้าหน้าจะเตะเข้าลำตัวแรงๆกับลูกเตะขาลูกถีบนี่คะแนนเท่ากันครับเตะขาไปครับตะวันฉายเตะขวาหน้าไป ดูภาพช้าเกี่ยวแล้วโต้ครับ ก็หมัดไปครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายไปครับ นี่ครับจังหวะหมุนนะครับเตะซ้ายไปถีบกระเด็นไปครับตะวันฉาย เกี่ยวแล้วตัดล่างครับ เตะซ้ายไปครับตะวันฉายหมัดซ้ายตรงยิงไปเตะขาไปครับ ถีบกระเด็นไปครับตะวันฉาย เตะขาไปครับ ขยับเข้ามาแข้งซ้าย เตะขาไปครับแข้งซ้าย ยังไงครับแข้งขวาหน้าแข้งซ้ายครับก่อนจากนี่โดนไปสี่แข้งนะครับเพชรมรกต ก็ไฟนี้ครับทำให้ตะวันฉายคว้าแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทมาได้นะครับ และไฟ ที่จะถึงล่าสุดนะครับ ที่ 11 กุมภานะครับจะเป็นการป้องกันแชมป์หนแรกของตะวันฉายครับทิศฉายนะครับเพิ่งศึกมา เป็นการป้องกันแชมป์กับ Jamal Yusupov ครับนักชกหมัดหนักครับจากรัสเซียนะครับ ก็มองว่านะครับเกมการชกก็เป็นตะวันฉายครับ เดินเข้าหาใช้ความสดนะครับสดกว่าถึง15 ปีครับ23กับ38ย่าง39นะครับ เดินเข้าหาครับมีแข้งซ้ายนำครับมีลูกถีบมีลูกเตะขาครับแล้วก็แข้งซ้ายงามๆเตะลำตัวมีแน่นอนครับแล้วไฟนี้ได้ร่างกายที่สดกว่าและใหญ่กว่าพอสมควรนะครับ ก็เป็นตะวันฉายครับเตะขามีจังหวะก็บวกหมัดครับแต่ไม่แลกหมัดเยอะแน่นอนครับเพราะว่าหมัดเขาหนัก ก็เดินถีบเดินเตะครับดักออกแข้งออกเข่านะครับมีจังหวะก็บวกหมัดน่าจะมีนับน็อกให้เห็นครับไฟนี้เพราะว่าหนักทั้งคู่ครับของตะวันฉายก็หนักนะครับของ Jamal Yusupov ก็หนัก แต่ก็คิดว่าอาจจะมีนับให้เห็นครับและตะวันฉายก็เบียดชนะคะแนนไปได้ครับ ขาดลอยด้วยนะครับเจอลูกเตะไปครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ